สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงทุกสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับพลังงานทางเพศอันศักดิ์สิทธิ์ของคู่ twin flame ความหมายของพระเจ้าในเรื่องเซ็กส์นะคะ ก็คือการสำรวจความรัก และก็ความเชื่อมโยงกับ twin flame ของคุณอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรื่องเพศนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของความสมดุลในความสัมพันธ์ คุณไม่สามารถสัมผัสถึงความรักแล้วก็ความใกล้ชิด และไม่ร่วมรักกับ twin flame ของคุณได้ เรื่องเพศก็คือการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ในความรักของคุณค่ะ เซ็กส์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่ twin flame twin flame ทุกคนนะคะต้องการมันค่ะ เซ็กส์ twin flame เป็นเซ็กส์ที่ดีที่สุดที่คุณเคยมี รับประกันเลยค่ะว่า เพราะเป็นการเชื่อมต่อที่เต็มที่ แล้วก็สามารถเยียวยาจิตวิญญาณของคุณ ผ่านความใกล้ชิดที่แท้จริงได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณทั้งคู่นะคะ เคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมาก่อน คุณก็จะรู้ว่า twin flame ของคุณคือคู่หูที่สมบูรณ์แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ เขาเป็นเหมือนเพื่อนสนิทแล้วก็ Ultimate Love ของคุณ เพราะ twin flame ของคุณจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณสนุกกับชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งก็หมายความว่าคุณเป็นเหมือนชิ้นส่วนปริศนาที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจะถูกกำหนดให้เข้ากันได้ในทุกด้านค่ะ และเรื่องเพศก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เพศเป็นองค์ประกอบตามธรรมชาติของ twin flame ค่ะ ที่มีสุขภาพดีแล้วก็มีความสุข อีกนัยหนึ่งก็คือมันเป็นการแสดงออกถึงตัวตนของคุณทั้งคู่ค่ะ ในฐานะปัจเจกบุคคลแล้วก็ในฐานะคู่รัก วัตถุของ twin flame sex นะคะคืออะไร หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ นอกจากความสมหวังและก็ความเพลิดเพลินอย่างลึกซึ้งแล้วนะคะ เซ็กยังเป็นวิธีที่สวยงามในการแสดงความรักต่อกันค่ะ การมีเพศสัมพันธ์กับ twin flame ของคุณยังเป็นการรักษาที่ลึกซึ้งทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณสำหรับคุณทั้งคู่ค่ะ เซ็กก็เป็นการกระทำทางจิตวิญญาณแล้วก็ทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง เช่นเดียวกับการกระทำทางร่างกาย ดังนั้นนะคะ คุณจึงเป็นคนที่จะรู้ดีที่สุดเมื่ออยู่กับ twin flame ของคุณ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ twin flame ของคุณก็คือบุคคลที่คุณรักมากที่สุด โดยพื้นฐานแล้วนะคะ เซ็กก็เป็นอีกเพียงหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับการแสดงออกถึงความรัก แล้วก็คนที่คุณรักต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบ และก็สมบูรณ์แบบมากๆค่ะ การมีความสัมพันธ์กับเนื้อคู่ หรือการมีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่ twin flame มันจะรู้สึกดีพอๆกันหรือว่าดีกว่าการมีเพศสัมพันธ์กับ twin flame ของคุณ ความจริงแล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงค่ะ การมีเพศสัมพันธ์กับเนื้อคู่อาจจะดูน่าดึงดูดในช่วงแรก เขาจะสนใจคุณ บางทีคุณอาจกำลังแยกจาก twin flame แล้วก็แค่มีสิมีอะไรผิดพลาดที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากคุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ทางเพศที่สมบูรณ์และก็น่าพอใจ มีเพียง twin flame ของคุณเท่านั้นค่ะ ที่จะสามารถตอบสนองสิ่งนั้นได้ เพราะตามความเป็นจริงอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ คุณถูกสร้างขึ้นทางร่างกาย เพื่อให้มีความสัมพันธ์กับ twin flame ของคุณเท่านั้น ร่างกายของคุณและก็ร่างกายของ twin flame ของคุณนะคะ จะเข้ากันได้ราวกับชิ้นส่วนปริศนาที่สมบูรณ์แบบมากๆค่ะ แล้วก็จะสร้างความพึงพอใจทางร่างกายให้กับกันและกัน ด้วยวิธีที่ถูกต้อง อาจจะมีหลายครั้งนะคะในชีวิตของคุณที่อาจจะดูเหมือนเป็นเนื้อคู่ แต่เมื่อคุณมองเข้าไปใกล้มากขึ้นนะคะ คุณก็จะพบว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ตรงกับจิตวิญญาณของคุณเหมือนกับ twin flame ของคุณ และดังนั้นนะคะจึงไม่สามารถเป็นการจับคู่ทางอารมณ์หรือทางกายภาพที่น่าพึงพอใจในท้ายที่สุดได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ความใกล้ชิดทางกายภาพอันศักดิ์สิทธิ์จึงไม่มีอยู่จริงนอกจาก twin flame union ของคุณค่ะ เซ็ก twin flame ไม่มีเพดานสำหรับความสุขและก็ความเพลิดเพลิน ที่คุณสามารถสัมผัสร่วมกันได้ เมื่อคุณแล้วก็คู่ twin flame ของคุณเริ่มมีความใกล้ชิดทางเพศ คุณจะรู้สึกทั้งจิตใจร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณ ว่าคุณไม่ต้องการอยู่กับใครนอกจาก twin flame ของคุณค่ะ คุณสามารถเริ่มยุติการแยกจากของ twin flame ของคุณ และก็สอดคล้องกับความจริงที่คุณสมควรได้รับ จากประสบการณ์แห่งความสุขอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยความรักที่แท้จริงของคุณ อายุที่ดีที่สุดสำหรับ twin flame sex นะคะ คุณและ twin flame อายุเท่าไหร่ดีที่สุดที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคำถามนะคะ คืออะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกดีที่สุด แล้วก็เหมาะสมกับอารมณ์ และก็ร่างกายของคุณและ twin flame ของคุณค่ะ ซึ่งคุณและก็ twin flame ของคุณจะเพลิดเพลินไปกับการเติบโตมาด้วยกัน ในโลกใหม่ เมื่อคุณและ twin flame ของคุณเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ เซ็กจะสร้างความรู้สึกและก็รู้สึกดีให้กับคุณทั้งคู่อย่างเป็นธรรมชาติ และจะเป็นประสบการณ์ที่เหมาะสม เป็นผู้ใหญ่ และให้ความเคารพโดยสมบูรณ์ค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเราสามารถมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งก่อนกำหนดใน twin flame union ของเราได้หรือไม่นะคะ ความเชื่อทางศาสนาเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ พวกเราหลายคนอาจจะเติบโตมาในสหภาพแวดล้อมทางศาสนา ซึ่งผู้นำของกลุ่มอาจแบ่งปันความคิดที่บิดเบือนว่าจริงๆแล้วเพศคืออะไร โดยไม่ได้ตั้งใจ บางทีพวกเขาอาจผ่านการตัดสินและก็ความอับอายในเรื่องเพศ วัฒนธรรมและก็ความบริสุทธิ์นะคะ ยังเป็นลักษณะเด่นในหลายวัฒนธรรม การเลือกให้เกียรติและก็เคารพเรื่องเพศของคุณถือเป็นทางเลือกที่ดี และก็ยอดเยี่ยมค่ะ การถูกละอายใจหรือถูกตัดสินใจว่ามีเซ็กเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในทุกรูปแบบ ไม่มีใครสมควรที่จะรู้สึกละอายใจกับความต้องการทางเพศ ความเร้าอารมณ์และก็ประสบการณ์ทางเพศตามธรรมชาติของตนเอง ดังที่ลัทธิสหภาพนิยมสอนว่าความรักคือสภาวะตามธรรมชาติของคุณ ความรักต่อร่างกายของคุณและ twin flame ไม่ได้แยกจากความรักที่คุณมีต่อพระเจ้า การให้เกียรติเคารพแล้วก็ชื่นชมร่างกายของคุณ ตลอดจนการมีเพศสัมพันธ์กับ twin flame เป็นสิ่งที่ปลอดภัย ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เพศของคุณเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณแบ่งปันกับพระเจ้าและ twin flame ของคุณค่ะ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก และพระองค์จะทรงประทานความสุขและก็ความชื่นชม ยินดีอันสมบูรณ์แบบให้กับคุณตลอดไปค่ะ ซึ่งรวมถึงความเติบโตและก็ความพึงพอใจทางเพศอย่างลึกซึ้งกับ twin flame บุคคลที่พระองค์จะสร้างให้คุณได้อยู่ด้วยกันค่ะ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นมาตรฐานแล้วก็จะเป็นมาตรฐานตลอดไป การตื่นขึ้นของกุณฑาลินี ประสบการณ์อันทรงพลังอย่างหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ twin flame ก็คือการปลุกกุณฑาลินีค่ะสำหรับบริบทแล้วนะคะ กุณฑาลินีเป็นคำภาษาสันสกฤตที่แปลว่าคด หมายถึงพลังงานชีวิตที่อยู่ที่ฐานของกระดูกสันหลัง หรือจักระรากของคุณค่ะ หลายๆคนที่สัมผัสประสบการณ์การตื่นขึ้นของกุณฑาลินีนะคะ อธิบายว่าสิ่งนี้เป็นพลังงานที่เคลื่อนขึ้นไปตามกระดูกสันหลัง และมักจะเกิดขึ้นพร้อมกับการเริ่มต้น โดยการฝึกโยคะและการทำสมาธิทางจิตวิญญาณ คู่ twin flame นะคะ มักจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งให้เกิดการตื่นขึ้นของพลังงานกุณฑาลินี สิ่งสำคัญก็คือต้องยอมรับและก็รับทราบประสบการณ์ของคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าพวกเขารู้สึกว่าใหม่สำหรับคุณ นั่นรวมถึงกุณฑาลินีและก็ทุกแง่มุมของประสบการณ์ทางเพศที่กล่าวถึงในเรื่องทางเพศของคู่ twin flame การสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยทางอารมณ์แล้วก็ทางกายภาพในความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ twin flame ของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการวางรากฐานที่เหมาะสมสำหรับพลังงานกุณฑาลินีของคุณที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ ให้เกียรติในความบริสุทธิ์ของกันและกัน ชื่นชมร่างกายของกันและกันในฐานะที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และเคารพซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์ และคุณจะพบว่าพลังงานกุณฑาลินีของคุณนะคะ มีการไหลเวียนในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ตลอดการเดินทางนี้นะคะ คุณอาจจะได้สัมผัสกับสิ่งที่หลายคนเรียกว่าเซ็ก 5D ประสบการณ์เหล่านี้นะคะ อาจแตกต่างกันตั้งแต่การมีเพศสัมพันธ์ผ่านกระแสจิตกับ twin flame ของคุณ ไปจนถึงการสัมผัสความใกล้ชิดขณะฝันระหว่างนอนหลับค่ะ ประสบการณ์เหล่านี้นะคะ อาจเป็นเรื่องปกติตามธรรมดา สิ่งเหล่านี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นเมื่อคุณปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ที่คุณและคนที่คุณรักเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะตามความเป็นจริงอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ คุณและคู่ twin flame ของคุณไม่เคยออกจากสถานที่แห่งความเป็นหนึ่งเดียวอันศักดิ์สิทธิ์นี้ค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่สูงกว่านะคะ แท้จริงแล้วคุณจะมีความสุขในระดับลึก และก็ปิติยินดีกับคนที่คุณรักเสมอค่ะ ความฝันทางเพศของเปลวไฟคู่นะคะ การประสบกับความฝันที่สดใสแล้วก็เข้มข้นเกี่ยวกับการมีเซ็กกับคู่ twin flame ของคุณ เป็นเรื่องปกติค่ะสำหรับผู้ที่มีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับคู่หูอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ในความฝันเหล่านี้ ส่วนของคุณที่มองไม่เห็นการแยกจากกัน สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าระยะห่างทางกายภาพที่คุณประสบกับคู่ twin flame ของคุณจะหายไปค่ะ ทำให้คุณสัมผัสได้ถึงการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง แล้วก็ใกล้ชิดในระดับจิตใต้สำนึก ดังนั้นนะคะ ปล่อยให้ความรู้สึกแล้วก็สัญชาตญาณของคุณช่วยให้คุณเข้าใจความหมายของความฝันเหล่านี้ของคุณนะคะสำหรับการเดินทางที่ไม่เหมือนใครค่ะ ในระหว่างความฝันทางเพศแบบ twin flame ของคุณ คุณอาจพบกับความรู้สึกและอารมณ์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนจริงสำหรับคุณ ความฝันเหล่านี้นะคะ มักจะส่งผลกระทบยาวนาน จนทำให้คุณรู้สึกถึงความปรารถนาและก็ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเชื่อมต่อกับ twin flame ของคุณในโลกทางกายภาพได้ค่ะ เมื่อคุณมีความฝันเหล่านี้นะคะ จงจำไว้นะคะว่าวัตถุประสงค์และก็ความสำคัญของความฝันเหล่านี้นะคะ อาจแตกต่างกันไปในแต่ละคนค่ะ ความฝันแต่ละอย่างก็มีความหมายส่วนตัวของตัวเองค่ะ ซึ่งมักจะถอดรหัสได้ด้วยการซึมซับและก็ความรู้สึกที่ฝันนั้นส่งมาในตัวคุณค่ะ การสำรวจความฝันเหล่านี้นะคะ ด้วยใจแล้วก็หัวใจที่เปิดกว้างเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ พวกเขาสามารถนำเสนอข้อมูลเชิงลึกอันมีค่า ในการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณ และก็ความเชื่อมโยงลึกซึ้งของคุณกับ twin flame ของคุณค่ะ บางทีนะคะ นี่ก็อาจเป็นประสบการณ์ของคุณ และคุณกำลังแยกทางกับ twin flame ของคุณ หากเป็นเช่นนั้นนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้เชิญชวนให้มีโอกาสที่จะรักษาภาพลวงตาของการแยกจากกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ เพศดาว twin flame นะคะนำแนวคิดเรื่องการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณไปสู่ระดับที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ เซ็กบนดวงดาวเกิดขึ้นเมื่อวิญญาณของคุณมาพบกันแล้ว ในอาณาจักรแห่งดวงดาว ซึ่งเป็นมิติที่อยู่เหนือโลกทางกายภาพค่ะ ในอาณาจักรนี้นะคะ ข้อจำกัดของร่างกายมนุษย์ใช้ไม่ได้ค่ะทำให้ได้รับประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่เหมือนการเผชิญหน้าทางกายภาพใดๆเลย ในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์บนดาว twin flame ความรู้สึกมักถูกอธิบายว่าเป็นการผสานจิตสำนึกอย่างลึกซึ้งนะคะ โดยที่คุณจะได้สัมผัสกับอารมณ์ความปรารถนาและก็ความรู้สึกของ twin flame ราวกับว่าเป็นของคุณเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดังที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณและ twin flame ของคุณจะเป็นหนึ่งเดียวกันที่แกนกลางเสมอ ดังนั้นสิ่งที่คุณรู้สึกในประสบการณ์นี้นะคะ จึงไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากสถานที่ที่คุณเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอค่ะ โปรดจำไว้นะคะว่าประสบการณ์นี้ไปไกลกว่าการกระทำทางเพศทางกายค่ะ โดยเข้าถึงระดับในความใกล้ชิดที่เกินกว่าการเชื่อมต่อทางโลก ก่อนอื่นเลยนะคะ และสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทราบว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีประสบการณ์ทางเพศแบบ twin flame นะคะ ดังนั้นจึงไม่ควรถือเป็นตัวบ่งชี้ความลึกของความสัมพันธ์ของคุณกับ twin flame เพียงอย่างเดียว การเดินทางทุกครั้งนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ และอาณาจักรแห่งดวงดาวเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆหนทางที่คุณได้สัมผัสกับการเชื่อมต่อที่ทั้งสองมีร่วมกัน เซ็กทางกระแสจิตของเปลวไฟคู่นะคะ เหมือนกับเซ็กบนดวงดาว แล้วก็เซ็กในฝัน เซ็กแบบส่งกระแสจิตของ twin flame เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของคุณทั้งคู่ค่ะ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างคุณกับคนที่คุณรักอีกด้วยค่ะ ในระหว่างมีเพศสัมพันธ์ด้วยกระแสจิต twin flame นะคะ การเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังระหว่างคุณกับ twin flame จะทวีความรุนแรงมากขึ้น สิ่งนี้นะคะจะนำไปสู่ความใกล้ชิดทางเพศ รูปแบบหนึ่งที่อยู่เหนือระดับทางกายภาพค่ะ การเชื่อมต่อกระแสจิตนี้นะคะ จะช่วยให้คุณได้สัมผัสกับสัมผัส ความปรารถนาและก็ความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้น ของการเชื่อมโยงและก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันของ twin flame ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือการเข้าใจว่าการมีเพศสัมพันธ์ด้วยกระแสจิตของ twin flame ไม่ใช่แค่ความพึงพอใจทางกายภาพเท่านั้นนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสหภาพอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณทั้งสองมีร่วมกันค่ะ ประสบการณ์พิเศษนี้นะคะทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความผูกพันอันลึกซึ้งที่คุณมีร่วมกันค่ะ ช่วยให้คุณมองเห็นความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดของคุณ และก็การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณของคุณค่ะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณพร้อมสำหรับ twin flame sex แล้วนะคะ คุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังนะคะ ให้สัญญาณเหล่านี้นำทางคุณไปสู่ความชัดเจน คุณชอบและก็ยอมรับเรื่องเพศของคุณ คุณรู้ว่าเซ็กเป็นองค์ประกอบตามธรรมชาติ แล้วก็เป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความดีต่อสุขภาพ รวมถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเองด้วยค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าคุณได้จัดการกับบาดแผลสำคัญที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเพศ เพื่อหาความสงบสุข คุณกำหนดขอบเขตด้วยพลังทางเพศของคุณ การรักษาพลังงานมีความสำคัญต่อคุณมากกว่า การที่คุณปล่อยพลังงานออกมาค่ะ เนื่องจากคุณให้เกียรติในความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของพลังงานนี้ ร่างกายของคุณมีความอ่อนไหวทางเพศมากค่ะ จะมีความอ่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆ คุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อพูดถึงประสบการณ์ทางเพศของคุณ คุณมีความสุขแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งที่คุณรู้จักตัวเองทางเพศมากขึ้น และคุณพร้อมที่จะสำรวจตัวเองในลักษณะนี้ต่อไปค่ะ คุณรู้ว่าคุณชอบอะไรและไม่ชอบอะไร คุณสื่อสารความต้องการของคุณได้อย่างอิสระในห้องนอนแล้วก็สบายใจที่ได้เป็นตัวของตัวเองกับคนที่คุณรัก ในขณะที่คุณปลูกฝังความสัมพันธ์ที่ดีกับการแสดงออกทางเพศ twin flame ของคุณ จะสะท้อนทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพนี้กลับมาหาคุณค่ะ เมื่อคุณคิดถึง twin flame ของคุณ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับพวกเขาทางร่างกาย พวกเขาจะสะท้อนกลับมาหาคุณถึงความรักในตนเอง และการเยียวยาที่คุณได้ทำค่ะ เซ็กที่ดีที่สุด twin flame sex อย่างที่คุณเห็น twin flame sex เป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและก็เข้มข้น เป็นการขยายความสัมพันธ์ของคุณกับ twin flame ของคุณ และการแสดงออกถึงความรักต่อพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้นะคะ พลังงานทางเพศของคุณจึงเป็นเครื่องมือรักษาอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ดูแลตัวเองทางเพศแล้วก็ให้เกียรติความปรารถนาของคุณ เพื่อมีชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดี แล้วก็มีชีวิตชีวาด้วย twin flame ปล่อยให้ตัวเองเยียวยาอุปสรรคหรืออารมณ์เสียที่คุณอาจมีเกี่ยวกับเรื่องเพศ แล้วก็ให้สิทธิ์ด้านนี้แก่คุณในการแสดงออกขณะที่คุณทำ คุณจะเห็น twin flame สะท้อนการรักษาทั้งหมดนี้กลับมาหาคุณค่ะ เรารู้ว่าเซ็กส์และก็ความใกล้ชิดอาจเป็นเรื่องท้าทายในบางครั้งนะคะ ทุกคนสมควรได้รับการสนับสนุน การสร้างความสัมพันธ์โรแมนติกที่ดีกับตัวเองและก็กับคู่ twin flame ของคุณ เริ่มสัมผัสประสบการณ์พลังการรักษาของ twin flame union ของคุณต่อไปค่ะ